ไอเอก ตอนนี้แม่กูเข้าโรงพยาบาล กูรีบใช้เงินด่วน มึงทำไงก็ได้ คืนให้กูกว่าห้าแสนได้ไหม
เงินแค่นี้จะทวงอะไรกันนักกันหนาวะฮะ เต๋อ เพื่อนเต๋อ ในที่สุดก็เจอมึงจนได้
เอาเอก มาอยู่นี่ได้ไง
กูอยู่นานแล้ว กูมีเรื่องให้มึงช่วยหน่อยอ่ะ
ดูจากสีหน้าก็พอดูออกว่าต้องมีเรื่องแน่นอนถึงมาเนี่ย ไหนพูดมาสิมีอะไร
คือว่า ตอนนี้ธุรกิจกูกำลังจะล้มละลาย เจ้าหนี้มาทวงหน้าบริษัททุกวันเลย เท่าที่คิดได้ ก็มีแค่มึงอ่ะที่ช่วยกูได้ เพื่อนคนอื่นแม่งตกอับหมดแล้ว
แล้วมึงไปทำท่าไหนวะ ถึงโดนเขาทวงขนาดนั้น
กูกู้เงินเกินตัวไง แล้วธุรกิจกูดันไม่รุ่งสักตัว มึงไม่ต้องถามเยอะละ เอาเงินมาให้กูยืมหน่อย
แล้วมึงต้องการใช้เงินเท่าไหร่
เก้าแสน
เก้าแสนเลยเหรอวะ
เก้าแสนเองเพื่อนมึงมีอยู่แล้ว เอามาให้กูยืมหน่อยนะ กูสัญญากูขอเวลาหนึ่งเดือนกูจะรีบคืนมึงเลย เชื่อใจกูนะเพื่อน
มึงแน่ใจนะเว้ยว่าแค่เดือนเดียว
แน่ใจดีธุรกิจกูมีหลายตัวสำเร็จแค่ตัวเดียวอ่ะคืนมึงได้ทันทีเลย
นี่เป็นเงินห้าแสน กูกำลังจะไปฝากธนาคารพอดี ส่วนอีกสี่แสนเดี๋ยวกูโอนให้
โอเค
เดี๋ยว นี่เป็นเงินที่จะเอามาหมุนในบริษัท มึงต้องทำตามสัญญานะเว้ย
โอเคเพื่อนขอบคุณมากที่ช่วยกู กูไปละไว้วันหลังกูเลี้ยงข้าว
เจอกัน ฮัลโหลว่าไงตี
ฮัลโหลพี่ เกิดเรื่องแล้วแม่เข้าโรงพยาบาล ตอนนี้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ต้องรีบผ่าตัดด่วน
ฮะ
คุณหมอบอกว่าค่ารักษาพยาบาลประมาณห้าแสนพี่ ต้องจ่ายเงินมัดจำก่อน ผมคนเดียวไม่รู้จะทำยังไงเลย เงินที่มีอยู่ก็ไม่พอ
โอเค ตีใจเย็นก่อนนะ เฝ้าดูอาการแม่ดีๆส่วนเรื่องเงินอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับพี่
ฮัลโหลเอก
ว่าไงเพื่อนเต๋อ
คือว่าตอนนี้กูรีบใช้เงิน แม่กูเข้าโรงพยาบาล เงินที่มึงยืมกูไปอ่ะคืนกูก่อนได้ไหม
อะไรวะเงินแค่นี้ทวงอยู่ได้ เออเออกูคืนแน่นอน ขอเวลาอีกสองสามวันแค่นี้นะกูยุ่งอยู่
ฮัลโหลเอกฮัลโหล ฮัลโหล
มิ้น พี่เพิ่งถอยรถมาใหม่คืนนี้ไปฉลองกันหน่อยปะ
ดีเลยค่ะพี่เอก หนูอะชอบนั่งรถใหม่มาก
ชวนแต่ผู้หญิงไม่ชวนกูบ้างเหรอวะ
ชวนทำไมวะ
เฮ้ยเอก
อ้าวเพื่อนเต๋อ จะมาทำไมไม่บอกกันก่อนวะ มามานั่งคุยกันก่อน
ทำไมกูโทรมึงไม่รับวะ หรือว่ามึงบล็อกเบอร์กูไปละ นี่ถ้ากูไม่มาตรงนี้ มึงคงลืมกูไปแล้วใช่ไหม
กูลืมบอกมึงว่ะ มือถือกูเสีย
งั้นเหรอ แล้วเงินที่มึงยืมกูไปเก้าแสน มึงจะคืนกูได้ยัง นี่มันก็ปีหนึ่งแล้วเว้ย
มึงบอกช้าไปว่ะเพื่อน กูเอาเงินไปลงทุนต่อละ ขอเวลาสักสองสามวันนะเดี๋ยวคืนให้
ไอ้เอก ตอนนี้แม่กูเข้าโรงพยาบาล กูรีบใช้เงินด่วน มึงทำไงก็ได้ คืนให้กูกว่าห้าแสนได้ไหม
เงินแค่นี้จะทวงอะไรกันนักกันหนาวะฮะ
ไอ้เอก นี่มึงติดเงินกูอยู่นะเว้ย ไม่ใช่กูติดมึง ตอนมึงเดือดร้อน กูให้มึงยืมโดยไม่คิดอะไร แต่พอกูเดือดร้อน มึงกลับพูดแบบนี้ใส่กูเหรอ ตอนนั้นมึงสัญญากูว่าจะคืนภายในหนึ่งเดือน นี่มันปีหนึ่งแล้วเว้ย ยังไม่คืนเลย ที่กูให้มึงยืมอ่ะ เพราะกูเห็นเป็นเพื่อน กูถึงช่วยเหลือมึง
เออ ดูคืนให้ นี่ ห้าแสน เอาไปก่อนแล้วกัน
เอก นี่ถ้ากูไม่มาหามึง มึงจะหลบหน้ากูตลอดชีวิตเลยใช่ไหม
เงินกูก็คืนให้แล้ว มึงจะเอาอะไรอีกวะ อ่ะ สามแสน
อะไรของมึงวะ
คืนทิปไง
ไอ้เอก มึงจำไว้นะ เป็นคนต้องรู้จักบุญคุณของคน ตอนที่กูให้มึงยืมเงิน เพราะกูอยากให้มึงลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง ไม่ใช่ให้มึงย้อนกลับมากัดกู
กูล้อเล่นเพื่อน เดี๋ยวกูโอนให้
อืม
เพื่อนเต๋อ
เอาเอก
โคตรคิดถึงมึงเลยว่ะไม่เจอตั้งนาน
มึงคิดถึงกู หรือคิดถึงเงินกูกันแน่
ถูกต้องแล้วครับอือ มึงนี่รู้ใจกูจริงๆเลยนะ นี่กูยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยอ่ะ
ก็เพื่อนอย่างมึงอ่ะ มันก็มีแค่อย่างเดียวแหละ หรือจะให้เดาเป็นเรื่องอะไรอีก
เฮ้ยเพื่อน มึงพอมีให้กูยืมสักสามแสนไหม กูสัญญา ภายในหนึ่งเดือนกูคืนแน่นอน
ได้สิ มึงรอกูแป๊บนะ อ่ะนี่
ขอบคุณมากเพื่อน อ้าวไอ้เต๋อ นี่กูมายืมเงิน มึงเอาขยะให้กูทำไมเนี่ย
ก็ให้มึงยืมที่ไปก่อนไง คนอย่างมึงอ่ะ ครั้งเดียวก็เกินพอละ ตอนยืม ยอมทุกอย่าง แต่พอตอนคืน กูแทบจะได้กราบตีนมึงด้วยซ้ำเงินน่ะ ทุกคนหามาด้วยความยากลำบากกันทั้งนั้น ถ้าเขาเมตตาตอนที่มึงลำบาก มึงจงจำไว้ว่าอย่าเดรคุณ
ไอ้เต๋อ มึงทำงี้มึงตัดเพื่อนกับกูเลยนะ
กูตัดเพื่อนกับมึง ตั้งแต่เก้าแสนแรกที่กูต้องไปทวงมึงแล้ว เพื่อนดีๆที่ไหนกัน เขาทำกับเพื่อนแบบนี้ เชิญ นี่มึงจะออกไปดีๆ หรือจะให้กูเรียกรปภมาลากตัวมึงออกไป
โถ่เอ้ย
Mm. I got the rock star barking, everybody wants out on the street, forty feet from the bus.